ความรักทำให้นักศึกษาหญิงชาวเยอรมันผู้นี้ ยอมละทิ้งการใช้ชีวิตในสังคมที่ทันสมัย เธอแต่งงานไปอยู่ในชนเผ่าดั้งเดิมของทวีปแอฟริกา ในชนเผ่าไม่มีน้ำประปาและไฟฟ้า เธอต้องอาศัยอยู่ในบ้านดินที่ทั้งเตี้ยและมืด แต่ละวันต้องออกไปเลี้ยงสัตว์ แล้วยังต้องดูแลแม่สามีอีกสามคน หลายๆคนอาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้เลยแม้แต่วันเดียว แต่หญิงสาวที่มาจากประเทศพัฒนาแล้วคนนี้ กลับอยู่ที่นี่มานานกว่าสิบปีแล้ว นอกจากเธอจะปรับตัวให้เข้ากับการดำรงชีวิตของชนพื้นเมืองได้แล้ว เธอยังนำเอาทักษะในสังคมทันสมัยเข้ามาสู่ชนเผ่านี้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวเยอรมันคนนี้ให้ฟังค่ะ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่า สเตฟานี ฟุกส์ อาศัยอยู่ในชนเผ่ามาไซ ประเทศทันซาเนีย ชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่ทรงพลัง พวกเขาสามารถล่าสิงโตได้ จึงกลายเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่โด่งดังที่สุดในภาคพื้นแอฟริกาตะวันออก ถึงแม้จะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้ว แต่ชนเผ่ามาไซ ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิมเอาไว้มากมาย ตัวอย่างเช่น ระบบหัวหน้าเผ่า และการมีภรรยาหลายคน ผู้ชายสามารถมีภรรยาได้โดยไม่จำกัดจำนวน พวกเขาจะมีภรรยามากแค่ไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถและเสน่ห์ส่วนบุคคล ถ้าที่บ้านเลี้ยงวัว ม้า และแกะยิ่งเยอะ ก็จะยิ่งสามารถแต่งภรรยาได้หลายคน สเตฟานีมีแม่สามีสามคน โดยแม่สามีแต่ละคนมีลูกแปดคน ในหมู่บ้านมีผู้ชายคนหนึ่งที่มีภรรยาถึงแปดคน แต่โชคดีที่โซโคอีน สามีของสเตฟานีเป็นข้อยกเว้นของชนเผ่า ตอนแต่งงานเขาสัญญาอย่างจริงจังว่าตลอดชีวิตนี้จะรักสเตฟานีเพียงคนเดียว ช่วงแรกที่สเตฟานีมาอยู่ในชนเผ่า เธอยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้หญิงผิวดำ ดูสะดุดตาและสวยมาก แต่จากการใช้ชีวิตอยู่ในชนเผ่ามาสิบปี ในปัจจุบัน หญิงสาวที่เคยสวยสดงดงามคนนี้ ก็เริ่มมีหน้าตาท่าทาง คล้ายกับสมาชิกคนหนึ่งของชนเผ่าเข้าไปทุกที เนื่องจากแอฟริกามีอากาศแห้งแล้ง การอาบน้ำจึงเป็นเรื่องที่สิ้นเปลือง และเนื่องจากในหมู่บ้านไม่มีท่อประปา ดังนั้นสำหรับชาวมาไซแล้ว ต้องรอนานแค่ไหน ถึงจะได้อาบน้ำ นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าฝนจะตกตอนไหน น้ำสำหรับซักล้าง ทำอาหาร น้ำดื่มและเลี้ยงสัตว์ ล้วนอาศัยน้ำจากแม่น้ำสายหนึ่ง แต่ละครั้งที่คนในชนเผ่าออกไปตักน้ำ จะต้องเดินไปหลายกิโลเมตร ตามประเพณีท้องถิ่น ผู้ชายมีหน้าที่เพียงล่าสัตว์ และดูแลสัตว์เท่านั้น งานอย่างอื่น ผู้หญิงต้องเป็นคนทำทั้งหมด ถึงแม้สเตฟานีจะหลีกเลี่ยงงานที่ต้องใช้แรงงานได้ เพราะสามีรักใคร่ แต่กิจวัตรประจำวันของเธอก็ยังเป็นการซักผ้า ทำอาหาร ทำความสะอาด เลี้ยงสัตว์ และดูแลลูก และเธอยังต้องดูแลแม่สามีที่แก่ชราอีกสามคนด้วย แน่นอนว่า สเตฟานีที่มาจากสังคมทันสมัย ก็ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาสู่ชนเผ่านี้เช่นกัน ในขณะที่คนอื่นในชนเผ่ามาไซยังต้องผ่าฟืนจุดไฟ บ้านของสเตฟานีก็มีเตาแก๊สใช้แล้ว บ้านอื่นยังต้องใช้ลาช่วยลากถังน้ำ และเดินไปหลายกิโลเมตรเพื่อตักน้ำ แต่บ้านของสเตฟานีเตรียมมอเตอร์ไซค์กับแกลลอนใส่น้ำไว้แล้ว เวลาที่ต้องการใช้ เธอก็สามารถออกไปตักน้ำได้เลย แต่แน่นอนว่าสเตฟานีที่เป็นคนกตัญญูก็ยังออกไปตักน้ำทุก สองถึงสาม วัน เพราะแม่แท้ๆของสามีเธออายุมากกว่า หกสิบ ปีแล้ว จึงไปไหนมาไหนไม่สะดวก ในหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้า แต่บ้านของสเตฟานีติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าสำหรับให้แสงสว่างและชาร์จโทรศัพท์ ถึงแม้โครงสร้างพื้นฐานของแทนซาเนียจะไม่ดี แต่ผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกลับเลิศมาก สเตฟานีกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ถึงแม้เธอจะใช้ชีวิตอยู่ในชนเผ่าดั้งเดิม แต่อินเทอร์เน็ตที่นี่ยังไหลลื่นกว่าที่เยอรมันเสียอีก ด้วยเหตุนี้เธอจึงมักจะแชร์เรื่องราวชีวิตของตัวเองลงในโซเชียลมีเดีย โครงสร้างหมู่บ้านที่ชาวมาไซอาศัยอยู่ ด้านนอกสุดจะเป็นบ้านเรือนเรียบง่ายเรียงรายกัน ตรงกลางจะมีทุ่งโล่งกว้างสำหรับเลี้ยงสัตว์ ในหมู่บ้านจะมีวัวและแกะเยอะมาก ดูคึกคักมาก แต่หากพลาดพลั้งไม่ทันระวัง ก็อาจจะเดินไปเหยียบโดนมูลสัตว์ได้ บ้านที่สเตฟานีพักอยู่ ก็เป็นบ้านดินแบบดั้งเดิมของชนเผ่ามาไซ เป็นบ้านหลังเตี้ย ด้านในมืดมาก เมื่อถึงฤดูร้อน ภายในบ้านจะร้อนมาก ตามประเพณีท้องถิ่น ฝ่ายหญิงจะต้องเป็นคนสร้างเรือนหอด้วยตัวเอง พวกเขาจะนำมูลสัตว์ใส่ลงไปในดินเหนียว ซึ่งจะช่วยให้บ้านแข็งแรงขึ้น แล้วใช้มือปาดดิน ทาลงบนไม้ไปทีละชั้น เดิมที สเตฟานีก็น่าจะต้องสร้างเรือนหอด้วยตัวเอง แต่คนที่มาจากสังคมทันสมัยแบบเธอ ก็ทำไม่ได้จริงๆ ดังนั้น งานนี้จึงต้องให้สามีอย่างโซโคอีน เป็นคนจัดการแทนเธอจนเสร็จสมบูรณ์ แต่เมื่อเทียบกับคนอื่นในชนเผ่าแล้ว บ้านที่สเตฟานีอาศัยอยู่ ก็ถือว่าเป็นคฤหาสน์ท่ามกลางชุมชนแออัดแล้ว เพราะนอกจากภายนอกจะดูเรียบร้อยแล้ว แม้แต่ฝาผนังในบ้านก็ยังทาสีส้ม และด้านในยังแยกเป็นห้องนอน ห้องครัว และห้องรับแขก แถมยังมีห้องสำหรับตัดเย็บแยกออกมาโดยเฉพาะด้วย ซึ่งนี่ก็คือจุดที่แตกต่างจากบ้านของคนอื่นในชนเผ่าอย่างสิ้นเชิง หลายๆคนคงจะรู้สึกสงสัยว่าทำไมสเตฟานีถึงยอมละทิ้งประโยชน์ต่างๆในประเทศเจริญแล้ว แต่งงานไปอยู่กับชนเผ่าดั้งเดิมที่ล้าหลัง และมีบางคนสงสัยว่าเธอทำไปเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองโด่งดัง จะได้ต่อยอดหาเงิน แต่คำตอบของสเตฟานีกลับง่ายมาก นั่นก็เพราะความรัก ในปี สองพันสิบ สเตฟานีวัย ยี่สิบสอง ปี เรียนจบปริญญาตรีสาขาชีววิทยา จากนั้นเธอก็เข้าร่วมองค์กรด้านสิ่งแวดล้อม เป็นอาสาสมัครที่แทนซาเนีย เดิมทีเธอต้องทำงานอยู่ที่นี่แค่ สาม เดือน แต่สเตฟานีกลับรู้สึกสนใจวิวทิวทัศน์ นิสัยและความเป็นอยู่ของคนที่นี่ เธอจึงอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม แถมในระหว่างนั้น เธอยังเรียนภาษาทางการของแทนซาเนีย ที่เรียกว่าภาษาสวาฮีลี โดยเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หลังจากกิจกรรมอาสาสิ้นสุดลง สเตฟานีก็ไปทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ที่ศูนย์ศึกษาทางทะเลแห่งหนึ่งในแทนซาเนีย ก็เลยทำให้เธอได้เจอกับโซโคอีน ที่เป็นสามีในปัจจุบัน ตอนนั้น โซโคอีนทำงานเป็นผู้ตรวจสอบระบบความปลอดภัยในพื้นที่ของศูนย์ดำน้ำ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือรปภ.นั่นเอง หากดูจากระดับการศึกษา รูปลักษณ์ภายนอก อาชีพการงาน ไปจนถึงโครงสร้างครอบครัว อาจกล่าวได้ว่าทั้งสองคนแตกต่างกันมาก ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไป ก็คงจะไม่ตอบรับการแต่งงานครั้งนี้แน่นอน แต่สเตฟานีกลับหลงรักผู้ชายคนนี้อย่างลึกซึ้ง หลังจากทั้งคู่รู้จักกันได้สามสัปดาห์ ก็ตกลงคบหากัน หลังจากคบกันได้หนึ่งปี ทั้งสองคนก็แต่งงานกัน เนื่องจากโซโคอีนไม่เต็มใจที่จะละทิ้งชีวิตแบบดั้งเดิม สเตฟานีจึงยอมไปใช้ชีวิตในชนเผ่าดั้งเดิมกับสามี โดยไม่สนใจคำคัดค้านของครอบครัว แล้วตอนนั้นเธอเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในช่วงแรก เธอยังรับไม่ได้กับพฤติกรรมหลายๆอย่างในหมู่บ้าน เช่น การให้ความสำคัญกับเด็กผู้ชาย การดูถูกผู้หญิง รวมทั้งการมีภรรยาหลายคน ตามประเพณีของชาวมาไซ ผู้หญิงมีสถานะต่ำกว่าผู้ชายมาก สมมุติว่าตอนที่ผู้ชายกำลังล่าสัตว์อยู่ แล้วมีผู้หญิงมาเห็น พวกเขาก็จะเชื่อว่าเนื้อชิ้นนี้ต้องคำสาป และยอมทิ้งไปโดยไม่เอามากินเด็ดขาด หรือการแต่งงานที่ชายหญิงโดยทั่วไปจะไม่มีเสรีภาพ ยังคงให้พ่อแม่เป็นคนตัดสินใจเลือกคู่ให้ และมองว่าการมีภรรยาเยอะถือว่ามีเกียรติ ในหมู่บ้านไม่อนุญาตให้ชายหญิงพลอดรักกันในที่สาธารณะ แต่พอกลับไปบ้านก็ยังมีสมาชิกครอบครัวอีก ยี่สิบ กว่าคน ที่ต่างจ้องมองกันและกัน ด้วยเหตุนี้ สองสามีภรรยาจึงมีเวลาส่วนตัวอยู่ด้วยกันเฉพาะตอนนอนเท่านั้น และโชคดีที่โซโคอีนแตกต่างจากชาวมาไซคนอื่น เขาทนรับแรงกดดันจากพ่อและแม่อีกสามคน เพื่อที่จะแต่งงานแค่ครั้งเดียวกับสเตฟานีที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาก็ยังคงยืนกรานว่าจะไม่แต่งภรรยาเพิ่มอีก ในชนเผ่ามาไซ ถือว่าถ้ายิ่งมีลูกมาก ชีวิตก็จะยิ่งมีความสุข แต่สเตฟานีกับสามีกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น ทั้งสองคนแต่งงานกันมาสิบปี พวกเขามีลูกชายแค่คนเดียว ผู้ใหญ่ในครอบครัวเคยกดดันทั้งคู่หลายครั้งแล้ว แต่โซโคอีนก็ยังคงยืนยันที่จะสนับสนุนในการตัดสินใจของภรรยา เรื่องที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นก็คือ โซโคอีนไม่เคยสนใจคำเยาะเย้ยของคนในหมู่บ้าน และยังทำเรื่องที่ขัดต่อประเพณีของหมู่บ้านอีกหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เลี้ยงลูก ทำงานบ้าน และดูแลเอาใจใส่ภรรยา เมื่อมีสามีอยู่เคียงข้าง สเตฟานีจึงผ่านการปรับตัวในช่วงแรกมาได้ แต่ก็ใช่ว่าทั้งสองคนจะไม่เคยทะเลาะกันเลย แถมสาเหตุหลักๆที่ทะเลาะกัน ยังเป็นปัญหาเรื่องภาษาด้วย ถึงแม้สเตฟานีจะพูดภาษาสวาฮิลีได้ แต่ในชนเผ่าที่เธออาศัยอยู่ ก็ยังมีภาษาถิ่นอีกภาษาหนึ่ง ที่เรียกว่าภาษามา ซึ่งสเตฟานีไม่รู้จักภาษานี้ ทุกครั้งเวลาที่เพื่อนของสามีมาเยี่ยมบ้าน พวกเขาก็จะใช้ภาษานี้คุยกันอย่างเดียว แล้วสเตฟานีที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ฟังอะไรไม่ออกเลย เธอบ่นและถามสามีว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พูดภาษาสวาฮิลี ซึ่งโซโคอินก็ตอบว่าพวกเราเป็นชาวมาไซ พวกเราจะพูดแต่ภาษามา สเตฟานีที่หมดหนทาง จึงจำต้องศึกษาภาษานี้ด้วยตัวเอง แต่เธอมักจะสับสนความหมายของประโยค จนทำให้กลายเป็นเรื่องตลก แล้วเธอก็ทำได้แค่ระบายความรู้สึกกับสามี ปัจจุบัน สเตฟานีหาพื้นที่ของตัวเองในสังคมแบบดั้งเดิมเจอแล้ว พร้อมกับเริ่มหลงรักวิถีชีวิตของชนเผ่า คนในหมู่บ้านก็เริ่มยอมรับหญิงสาวที่มาจากต่างประเทศผู้นี้ เวลาผ่านมาสิบปี เมื่อนักข่าวถามว่าเธอชอบอะไรของที่นี่มากที่สุด สเตฟานีก็น้ำตาคลอ เธอพูดด้วยความจริงใจว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดของชนเผ่ามาไซก็คือคนที่นี่ เธอรู้สึกว่าคนมาไซมีจิตใจงดงาม อัธยาศัยดี สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ เป็นความหมายที่แท้จริงของคำว่านักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ถึงแม้ตัวเธอจะเรียนจบปริญญาสาขาชีววิทยา แต่ที่นี่ทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรอีกมากมาย ที่ไม่สามารถหาเรียนได้ในมหาวิทยาลัย สเตฟานีเล่าย้อนถึงอดีตว่า ครั้งแรกที่เธอมาที่หมู่บ้าน น้องสาวคนหนึ่งของสามี มอบเครื่องประดับที่สวยงามชิ้นหนึ่งให้เธอ ส่วนแม่แท้ๆของโซโคอีน หรือก็คือแม่สามีตัวจริงของเธอ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เธอชื่นชอบที่สุด แม่สามีเป็นคนจิตใจดี ใจเย็นและฉลาด ถึงแม้จะอายุหกสิบกว่าแล้ว แต่ก็ยังพยายามทำหน้าที่ของตัวเอง รับผิดชอบในความเป็นภรรยาและแม่ ตั้งแต่เธอแต่งงานมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ แม่สามีก็คอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอด ช่วงแรกที่เพิ่งแต่งงาน แม่สามีเป็นห่วงว่าเธอจะปรับตัวเข้ากับชีวิตในชนเผ่าไม่ได้ ตอนนั้นไม่ว่าลูกสะใภ้จะทำอะไร แม่สามีก็จะคอยอยู่ด้วยตลอด จุดนี้ทำให้สเตฟานีซาบซึ้งใจมาก แล้วสเตฟานีก็ใช้การกระทำของตัวเองช่วยเหลือชาวบ้านที่เธอรัก ในปี สองพันสิบหก หลังจากสเตฟานีคลอดลูกชาย ก็ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แล้วในปีนั้นก็เกิดปัญหาภัยแล้งขั้นรุนแรงในหมู่บ้านด้วย เนื่องจากฝนไม่ตก พืชจึงไม่โต สัตว์เลี้ยงจำนวนมากในหมู่บ้านก็เสียชีวิต สเตฟานีจึงตั้งสติและควบคุมความรู้สึกของตัวเอง เพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้านให้หลุดพ้นจากปัญหา จากนั้นเธอก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อขอรับเงินบริจาค จนในที่สุดก็ช่วยให้หมู่บ้านผ่านพ้นความยากลำบากมาได้ ชาวมาไซถือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นการแสดงถึงความมั่งคั่งของพวกเขา สเตฟานีได้นำวิธีการเพาะพันธุ์ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาในชนเผ่า สัตว์เลี้ยงในพื้นที่มักจะป่วยเป็นโรคปอดบวม เวลาที่สัตว์ต่างๆป่วย สเตฟานีก็จะฉีดยาปฏิชีวนะให้สัตว์เพื่อลดความสูญเสียของชาวบ้าน จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้สเตฟานีได้รู้จักกับเคท เพื่อนชาวออสเตรเลียที่รู้จักกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทุกปี เคทจะไปเดินเขาที่คีรีมาจาโรปีละสองครั้ง หลังจากนั้นทั้งสองคนยังร่วมกันทำโครงการเย็บผ้าอนามัย และแจกจ่ายให้กับผู้หญิงคนอื่นในชนเผ่า สาเหตุที่พวกเธอทำโครงการนี้ก็เพราะสเตฟานีพบปัญหาบางอย่างขณะใช้ชีวิตอยู่ในชนเผ่า ตอนที่สเตฟานีเพิ่งแต่งงานมาใหม่ๆ เธอพบว่าผู้หญิงชาวมาไซไม่เคยใส่เสื้อในมาก่อน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผ้าอนามัยคืออะไร ในช่วงที่เป็นประจำเดือน ผู้หญิงหลายคนล้วนใช้ใบไม้จัดการ ถึงแม้จะเป็นชนเผ่าดั้งเดิม แต่ก็เข้าสู่สังคมยุคใหม่แล้ว เด็กผู้หญิงชาวมาไซเริ่มไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน ถ้าตอนไปโรงเรียนแล้ว อยู่ในช่วงที่เป็นประจำเดือน ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีอาการประดักประเดิด อีกทั้งผู้หญิงในหมู่บ้านก็มักจะถูกมองข้าม โดยปกติสามีหรือว่าพ่อแม่ของพวกเธอก็จะไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา สเตฟานีจึงเริ่มเย็บเสื้อชั้นในเอง และทำผ้าอนามัยเอง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้หญิงชาวมาไซ พี่สะใภ้ของสเตฟานีที่เป็นม่ายก็ฝึกฝีมือด้านนี้โดยเรียนรู้จากเธออีกที จนสามารถหารายได้มาเลี้ยงดูลูกสี่คนได้ สเตฟานีคิดว่าสิ่งต่างๆที่เธอทำอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม และการเลือกปฏิบัติของชนเผ่าได้ แต่อย่างน้อยก็ได้ทำให้ผู้หญิงในชนเผ่ารู้สึกได้ว่ามีคนเป็นห่วงเป็นใยพวกเธอ การกระทำเหล่านี้ทำให้สเตฟานีค่อยๆเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในชนเผ่า ทุกวันนี้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ต่างก็รู้จักเธอ แม้แต่บางคนที่เธอไม่เคยพบมาก่อน ก็ยังเป็นฝ่ายเข้ามาทักทายเธอเอง แล้วสเตฟานีก็รักชนเผ่าดั้งเดิมที่เรียบง่ายนี้เช่นกัน นอกจากนี้เธอยังตีพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่ง ในฐานะลูกสะใภ้ของชนเผ่ามาไซ เพื่อเล่าถึงประวัติของชนเผ่ามาไซ รวมทั้งชีวิตหลังแต่งงานของเธอ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรานะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ